กลัวตายศพแรกเลย แต่ว่ามั่นใจแน่นอนว่าไม่ได้ที่หนึ่ง เพลงโคตรเพราะเลย นั่นนี่นะดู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  ดำ เกาะสวรรค์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์ลงสีคนเยอะ 3,000% ลงที่ไหนดี ใช้ความรู้หน่อย ลงอู่เรือ มันจะไกลหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดินเอา ไม่น่าถึงแฮะ โอ้โห มีคนมาคนนึง เขาไล่ฆ่ากันตายเราเล่นแบบสันติคนเดียว ขี้ขาดก็บอกมาเถอะ โอ้ นั่นคน เดี๋ยว มันน่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อ้อมอ้อม <laughs> ยินดีต้อนรับ เอ้ายัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4v4 อีกครั้ง ปืนเดิม เพราะปืนอื่นเล่นไม่เป็น ผีเสื้อ ไม่ใช่ผีเสื้อดิ นก ไปแล้ว แบบนี้มันต้องซุ่มหน่อย ชึบ นิ่งไว้ นิ่งไว้ มีเสียงปืนปะทะ เพื่อนเราออกไปแล้วนะคะ เราก็ตามเพื่อนไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย งัดหัวได้คนนึง งัดหัวได้คนนึง อาฮ่า ฟุกล้วนๆ ต่อไปใช้เป็น ใช้เป็นอะไรดี ใช้เป็น ฟาร์มาสก็แล้วกัน ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้นะคะ ว่าปืนไหนเป็นปืนไหน หาจุดซุ่มดีๆก่อนนะคะ น่าจะแถวนี้แหละ ตรงนั้นมีคน โอ้ แม่นมาก มันอยู่ในบ้านคนหนึ่งนะคะ สองคนสิ เป็นไง โอ้ เข้าไปชาร์จนะคะ ไม่รู้ ว่าตายกันหมดยัง เรียบร้อย 2 คน
First blood.
อุ้ยเชี่ย
Kill.
นึกว่าคนอื่น โอเค เก็บกระสุน เรียบร้อย เยอะมากตอนนี้
Double kill.
เย้ ชนะอีกแล้ว ลมไฟฟ้านะ ขอใช้เป็นทอมสันเหมือนเดิม แล้วทอมสันมันอยู่ไหนวะ มันสุ่มปืนเอาเหรอ ไม่มีทอมสัน บ้าจริง ใช้เป็นลูกซองเสริมก็ได้ เผื่อต้องยิงระยะประชิดนะคะ ใช้คู่กับปืนอันนี้ก่อน ศัตรูส่วนใหญ่จะมาฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าตามสัญชาตญาณเราที่ไม่ได้เล่นฟรีไฟมา2 ปีนี้ก็จำไม่ได้ ว่าที่นี่มันที่ไหน วัยรุ่นเริ่มมีปัญหากันแล้วค่ะ มันซ้ำ มันซ้ำ โอเค โดนเพื่อนแย่ง น่าจะอยู่ข้างในตัวหนึ่ง ข้างในข้าง อู้ ไม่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 เจ็บ <laughs> ยิงผิดตัว บ้าจริง นั่นไง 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 ยิงไม่โดน บ้าจริง เดี๋ยวเพื่อนเราก็ยิงให้นะ เดี๋ยวเราวิ่งไปหามันเลย ตายก็ตาย โอ้ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ ฝากด้วยนะ โอเค ชนะ ไหนดูซิรอบนี้มีปืนอะไรบ้าง น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีทอมสัน โอ้ ใส่หมวกก่อน แล้วก็เห็ดนิดหน่อย ระเบิด สักลูกหนึ่ง ถึงจะใช้ไม่เป็น ก็เถอะ โอเค แบบนี้อาจต้องใช้ลูกซองมากนะคะ เดี๋ยวจะถือลูกซองไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่มีที่หลบแบบที่ซุ่มยิงอะนอกจากข้างบนตรงนั้น ส่วนใหญ่จะเดินเจอกัน ไม่มีคน แล้วเสียงมาจากไหน เสียงอยู่ไกลๆนะคะ ต้องใช้เอาแหละ เออ ของแบบนี้มันต้องซ้ำ ถ้าอยู่ไกลๆเดี๋ยวเพื่อนมันเขาเรียกว่าอะไร ชุบ เออ เดี๋ยวเพื่อนมันจะชุบเอา ศัตรูตรงนั้นเปลี่ยนเป็นลูกซอง ลูกซองไม่รู้งัดหัวขึ้นไหม หนึ่ง อ่าฮะ เย้ พอแล้วเล่นแค่นี้แหละ เหนื่อย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ